สวัสดีครับผม มื้อนี้วันว่างวันดีครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ สวนในบ้านของเฮาครับ เพราะว่ามี สมาชิกมาอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าสมาชิกนั้นคือหยังฮู้บ่ครับ มิ้มครับ มิ้มใหญ่ครับ บักใหญ่เลยแหละครับ ผมเคยเห็นมิ้ม นี่ ก็คือว่าด้นแล้วแหละครับตั้งแต่มิ้มประเภทนี้ได้เขาเอิ้นมิ้มหลวงหรือว่าผึ้งหลวงอะไรครับ ตั้งแต่ผมเรียนอยู่ พุ่นแหละครับราชภัฏสุรินทร์พุ่นแหละ ปี3มั้งตอนนั้น ไปเอามิ้มใหญ่อยู่ข้างหอครับ ปี3ครับตอนนั้นผมอายุ20 21เนาะ20กว่าปีเลยครับเอ้า เพิ่งมาเห็นมิ้มใหญ่หรือว่าผึ้งหลวงครับ มาเฮ็ดรังอยู่ในกกม่วงในเฮือนผมครับ พี่น้องอยากเห็นบ่นะครับ มิ้มหลวง รังบักใหญ่เลยครับ ยาวครับยาวเป็นประมาณส่ำพี่ประมาณ จักเมตรกว่าๆครับแต่ว่าด้านกว้างก็ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นมิ้มที่อยู่ในเฮือนก็ถือว่าเป็นสิ่ง อิหยังล่ะ เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเพราะว่า มีมิ้มมาสร้างรังอยู่ใน เฮือนในซานในกกไม้ในเฮือนในซานถือว่า เฮือนนั้น นะครับเป็นเฮือนที่ ร่มเย็นเป็นเฮือนที่น่าอยู่เขาถึงมาสร้างเนาะครับ คล้ายๆเขาเอา ถ้าในความคิดผมคล้ายๆคนที่เอารังต่อ <coughs> ฮั่งหยังมา ฮังใหญ่ๆมาแขวนไว้ในเฮือนแหละครับเขาได้มาเอามาไว้ในเฮือนเนาะ คล้ายๆว่ามันอยู่เย็นเป็นสุข ครับเฮือนนั้นก็ต้องเป็นเฮือนที่ มั่งคั่งมั่นคงนะครับ ถึงสิมีมิ้มมาอยู่นะครับเขาซั่นมิ้มเขาก็บ่อยู่เพราะว่าเฮือนนั้นมีแต่ความร้อนความวุ่นวายมิ้มที่ผมอะ ตามความคิดผมเลยครับ แสดงว่าบ้านเฮาเป็นบ้านที่ ร่มเย็นอยู่แล้วอยู่ซุ่มอยู่เย็นมิ้มเขาถึงอยากสิมาอยู่นำเฮาเนาะครับ ไปเบิ่งกันครับว่า มิ้มมัน หั่งใหญ่ขนาดไหนหรือว่าด่างมันใหญ่ขนาดใดนะครับเป็นมิ้มหลวงหรือว่าผึ้งหลวงครับโตใหญ่ครับ โตใหญ่ บ่แม่นมิ้มบ้านมิ้มป่าเด้ครับมิ้มผึ้งหลวงน่ะ ที่เขาเฮ็ดรังใหญ่ๆตามกกไม้สูงๆตามหน้าผา มาอยู่ในกกม่วงเฮือนเฮาครับ ไป เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันเลยครับ แต่ก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากช่องนี้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่ เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดนะครับกับน้องข้าวหอมแน่เนาะครับเนาะ ให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับคลิปนี้ก็ พามาเบิ่งนะครับ บรรยากาศบ้านเฮาสวนเฮาซึ่งมี นะครับ พี่น้อง <laughs> หรือว่าสัตว์เลี้ยงมาอยู่นำครับ ก็คือผึ้งหลวงแหละมิ้มหลวงมิ้มใหญ่ไปเบิ่งกันเลยครับ พุ่นครับ ต้องคอยจอบเข้าไปด้วยครับย่านมันตอดครับย่านมันแตกหั่งครับ ผมบ่กล้าเข้าไปเลยครับ โอ้นั่นครับนั่นครับนั่นครับเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อตั้งกล้องก่อนครับ ย่านครับ เห็นบ่ครับนั่น เห็นบ่ครับ ดำปื้อเลยครับ ซูมเข้าไปครับ ยาวอาดลาดครับ ปูนยาว ประมาณกะด้วยสายตานี่ก็สิประมาณเมตรกว่าๆครับ ประมาณจักเมตร20เซนครับ120เซนความยาวของรังมิ้ม ความกว้างก็ประมาณจัก50-60เซนน่าสิได้ครับ ปาดมาอยู่ในเรือนเฮาครับสวนเรือนเฮาอยู่ข้างกกกล้วยเฮ็ดรังในอันนี้ครับ ในกกม่วงเลยครับเป็นในต้นม่วงเลยยาวอาดลาดนะครับ ผมรู้เพราะหยังเพราะว่ากลางคืนเนี่ยถ้าเปิดไฟเขาสิมาบินตอมหลอดไฟครับ เขาสิมาบินตอมหลอดไฟหลายเลย ก็เลยหาไปหามา น้องผักกาดก็เลยเห็นครับกับ พี่ข้าวหอมก็เลยเห็น เป็นมิ้มหลวงมิ้มใหญ่ครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ รังยาวเป็นเมตรกว่าครับ ประมาณจัก120 130เซนพู้นแหละครับผมว่ารึ150พู้นเพราะว่ามัน สูงท่วมหัวครับผมว่าประมาณ150เซนพู้นเอ้า ยาวใหญ่อาดลาดเลยครับพู้น บ่กล้าเข้าไปใกล้เด้อครับอันนี้ซูมย้านเขามาไล่ตอดครับ เนาะ ป๊าด ใหญ่คักอีหลีครับ ถ้าตามความคิดหรือว่าตามความเชื่อของ คนอีสานเราก็คือว่า ถ้ามีมิ้ม นะครับ มาเฮ็ด รังอยู่ในสวนในเรือนในซานจั่งซี้ครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นมงคลครับเขาสิ อยู่ซุ่มอยู่เย็นมาช่วยให้เรานี่ เรือนเรานี่อยู่ซุ่มอยู่เย็นนะครับ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลเนาะคล้ายๆว่าชาวอีสานเราสิไปเอารังต่อร้างหรือว่ารังต่อที่เอามาแล้วเอามาแขวนอยู่ในเรือนเด้อครับเป็นตุ้ม ให้ใหญ่ ก็เพื่อสิ นั่นแหละครับ ว่าบ้านนี้อยู่ซุ่มอยู่เย็นเป็นบ้านที่น่าอยู่อาศัยนะครับ คนในบ้านอยู่แล้วสิมีความสุขนะครับ มีความเจริญในหน้าที่การงาน หรือว่ามีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเด้อ หรือว่าครอบครัวอบอุ่นสิเฮ็ดหยังก็ดีไปหมดครับ ถ้าว่ามีฮังต่อฮังมิ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือว่ามีมิ้ม บ่แม่นมิ้มน้อยๆครับ เขาเอิ้นผึ้งหลวงมิ้มใหญ่นะครับ ฮังบักใหญ่ครับ ป๊าด บักยาวเลยครับ ประมาณ150เซนครับ บ่แม่น120ดอก เพราะว่าผมยืนเบิ่งเทียบกับส่วนสูงของผม มันสูงท่วมหัวผมบ่อย่างแรงเลยครับ สูงขึ้นไปประมาณจักเมตรหนึ่งครับ ข้างล่างก็ห่างจากกกไม้ขึ้นไปประมาณจัก80เซน ส่วนสูงประมาณ80เซนครับ จากพื้นดิน80เซนแล้วก็สูงขึ้นไปแรงครับ ผมบ่หาญเข้าไปใกล้เด้อครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าย้านเขาแตกรังออกมาตอดครับ เนาะ คักอีหลีครับนี่ คักอีหลีครับ ป๊าด อยู่ในกกม่วงครับ ก็คงสิบ่ได้เอาดอกครับ บ่ได้เอามากิน ก็อยู่หน้าบ้านก็มีรังหนึ่งเลยครับแต่กี้ เป็นมิ้มน้อย อันนั้นอยู่ในต้นโมก อยู่ในต้นโมกครับ ผมก็เลยเป็นรังอยู่ว่า ผมว่า ที่แรกว่าสิเอากินก็ โอ๊ะ แม่บ้านว่าอย่าเอาเถาะว่าซั้น เขามาอยู่นำอย่าไปเฮ็ดเขาเถาะว่าซั้น ก็เลยบ่ได้เอา จนเขาเซาเฮ็ดรังเขาย้ายไปอยู่หม้องใหม่เลยครับ ต้นโมกหน้าบ้านมันเป็นต้นหนาครับ ต้นมันหนาแรงนะครับ หนาบักแรงเลยว่าซั้นเถาะ ตอนนี้เขาบางๆอยู่เพราะว่ามันกำลังผลัดใบใหม่เนาะ หน้าหนาวแล้วมันเข้าหน้าร้อนก็เลยผลัดใบต้นโมกเลยบ่ค่อยหนาปานใดนะครับ แต่ว่ามากกม่วงติบัดนี้ อากลากอยู่ครับ ยาวอากลากเลยรังนี้ประมาณเมตร50เซนครับความยาว จักหัวน้ำสิขนาดใด จักรังสิขนาดใดเด้อครับ แต่ว่าใหญ่ยาวครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือมิ้มครับ มิ้มใหญ่หรือว่าผึ้งหลวงที่มาอยู่เรือนเราเนาะ พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นมงคลนะครับ เป็นมงคลเนาะ เนาะ โอ้ นะครับ กดไลก์กดแชร์หน่อยเด้อครับ เด้อ เด้อครับ เด้อ มาพบกับหน้าผู้เว้านะครับ พู้นมิ้มอยู่ข้างหลังมันนี่เลยครับ นี่ นี่เนาะ นี่ๆๆๆๆๆนะครับ บ่หันเข้าไปใกล้เขา ตอนนี้ผมห่างรังมิ้มประมาณจัก 5-6 เมตรเด้อครับ 6 เมตรครับ ประมาณ 6 เมตรเนาะ ถ้าวัดด้วยสายตาเด้อครับ ประมาณ 6 เมตร บ่หันเข้าไปใกล้กว่านี้แล้ว ย้านเขาแตกรังมาตอด <laughs> ซูมนะครับ ซูม นี่นะครับ ย้านเขาแตกรังมาตอดเนาะ เห็นบ่ครับ นั่น กะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนในเฮือนในซานเฮา ซึ่งมีมิ้มมาอยู่ ฮังบักใหญ่ครับ ตั้งแต่เห็นมิ้มมาก็ฮังนี่แหละ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยแหละครับนี่ โอ้ ออนซอนครับ ออนซอนหลาย มิ้มมาอยู่เฮือน กกม่วงใหญ่ครับ ถือว่าเป็นมงคล เป็นมงคลครับ เป็นมงคลอีหลี ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ให้น้องผักกาดแหน่เด้อครับ ให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เลยครับ ย้านนะครับ ย้านเขาได้ยินนะครับเนาะ ย้านเขาได้ยิน ฮังบักใหญ่ครับ ป๊าด ฮังบักใหญ่อีหลีครับ โอเคครับ ลาพี่ลาน้องเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ธ.ก.ส. ครับ มิ้มใหญ่ครับ มิ้มใหญ่ บ๊ายบาย ธ.ก.ส. ครับ